สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ เพื่อน สวัสดี สบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและกะต่างประเทศเนาะ ตอนนี้บ่าวแนวอยู่ที่สยามสแควร์นั่นเองทุกคน พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ทุกคน ทำไมคนมันมากันเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอทุกคน ดูนะครับ อันนี้แบบภาพบรรยากาศนะครับ คนเยอะมากๆ นะทุกคน ดูนะครับ อันนี้เป็นสยามสแควร์นะ ที่วัยรุ่นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ของที่นี่นะครับ มากันเยอะมากๆ นะครับ เยอะไม่เยอะดูนะครับ นี่ภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาแค่ 4 โมงกว่าๆ นะทุกคน แต่ผู้คนที่นี่ทำไมมันเยอะแยะมากมายจริงๆ นะครับ ทุกคนดูนะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ทุกคน ดูครับภาพบรรยากาศนะครับนะ ดูนะครับผม พี่ๆ เพื่อนนะ อันนี้ผมจะถ่ายให้ทุกคนเห็นแล้วก็สัมผัสไปพร้อมๆ กันนะว่า คนมันเยอะจริงๆ นะครับ ดูภาพบรรยากาศนะครับนะ อยู่ที่นี่นะครับ โอ้โห ก็จะมีการสัมภาษณ์กันนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการสัมภาษณ์กันนะทุกคน มามีการถ่ายงานถ่ายอะไร สัมภาษณ์กัน โอ้ ดูนะครับ ดู อ๋อ มันอาจจะตอบโจทย์นะทุกคน เกี่ยวกับการแบบสัมภาษณ์กันต่างๆ นะครับ ก็อาจจะตอบโจทย์หรือเปล่านะทุกคนดูนะ แต่ละแก๊งก็จะมีนะครับ มีการแบบสัมภาษณ์อะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับทุกคน ดูนะครับ ภาพบรรยากาศนะ ทุกคน บอกเลยว่าคนเยอะแยะจริงๆ นะครับ จุดนี้นะ เป็นจุดที่บอกเลยว่าคนเยอะมากๆ นะครับ ที่นี่นะ สยามสแควร์นะครับ คนแบบมาเดินกัน บอกได้เลยว่ามีทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกวัยจริงๆ นะครับ ดูภาพบรรยากาศนะครับ มาเดินที่นี่ทุกรุ่นทุกวัยจริงๆนะครับ ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงผู้ใหญ่นะครับ ก็มากันที่นี่โอ้โห ดูแล้วครับ ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คนมันเยอะมากๆนะครับพี่ๆนะ บอกได้เลยว่าตั้งแต่ผมเดินมาเนี่ย คนมันเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอทุกคน ดูนะครับ พี่เพื่อนนะดูนะ เยอะมากๆนะบอกเลยโอ้โหทุกคน อ๋อทุกคนดูนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะครับ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนมันเยอะแยะมากๆนะครับ เหมือนมีใครมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ว่าเยอะจริง ๆนะครับ น่าจะเป็น มีงานอะไรสักอย่างนี่เลยทุกคน ไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะแต่วันนี้ผมก็ พาทุกคนมาแล้วก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ ของที่นี่นะ แต่สิ่งที่ผมเห็นที่แน่ๆก็คือคนมันเยอะนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะ โอ้ทุกคนดูนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ เยอะแยะจริงๆครับดู สุดยอดจริงๆครับผมอ๋อดูสิคนมันเยอะจังครับพี่ๆเพื่อน ดูนะครับ ภาพบรรยากาศนะ มันเยอะเกินไปหรือเปล่าครับพี่ๆเพื่อนดูนะน่าจะมีงานนะผมว่านะ น่าจะมีงานอะไรสักอย่างนะทุกคน ดูนะครับ คนรู้สึกว่ามันเยอะจริงๆนะครับพี่ๆเพื่อนนะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับ ดู น่าจะมีการแสดงอะไรสักอย่างนะครับทุกคน ดูนะครับโอ้เต็มเลยครับคน บอกเลยว่าเยอะเยอะมากๆเลยนะ วันนี้ผมมาบอกว่าเอาตกใจเหมือนกันนะ ว่าคนทำไมมันเยอะแยะจริงๆ ตรงนี้นะ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ไง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมเลยแหละศูนย์รวมตรงนี้เลยทุกคนที่มันเยอะสุดนะก็คือตรงนี้แหละ ตรงที่ผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้นะ น่าจะเป็นงานแสดงอะไรสักอย่างนะทุกคนดูตรงข้างในนู่นนะ คนนี่ทยอยกันมาเรื่อยๆนะ ทยอยกันแบบมาไม่ขาดสายเลยนะเพื่อนๆนะดูนะครับภาพบรรยากาศ ดูเรามีทีมชุดบอลด้วยนะใช่ อันนี้เป็นทีมชุดบอลด้วยนะทุกคน ภาพบรรยากาศนะครับดูนะครับผมขออนุญาตเข้าไปถ่ายภาพบรรยากาศเนาะ ดูนะครับอันนี้ผมจะขออนุญาตเข้าไป ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นนะครับดู อันนี้น่าจะเป็นแบบ ชุดการแสดงนะครับทุกคนดูนะภาพบรรยากาศโอ้โห อ๋อเป็นการแสดงนะทุกคน เดี๋ยวรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนี่ครับกำลัง น่าจะเริ่มแล้วนะทุกคนเริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะทุกคน เริ่มขบวนเริ่ม มีการแบบ ครับทุกคนดูนะ อันนี้จะ เป็นการแห่เข้าไปนี่แหละครับทุกคนแห่ไปนี่ ดูแล้วครับอ๋อเป็น ขบวนอะไรวะ ขบวนแห่นะอ๋อ นะครับทุกคนเป็นขบวนแห่นะดูนะ ดู เป็นภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็ยัง ไม่เริ่มนะอีกสักแป๊บนึงนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะไปเริ่มตรงไหนนะทุกคนพี่เพื่อนนะตอนนี้บรรยากาศ คึกครื้นนะ บรรยากาศที่นี่บอกเลยว่าคึกครื้นจริงๆครับทุกคน ภาพบรรยากาศนะดู ผมก็จะตามเข้าไปนะครับทุกคนผมก็อยากจะรู้ว่า เสียงแตรเนี่ยมันจะมีความไพเราะขนาดไหนนะครับทุกคน เสียงแตรของเขาเนี่ยมันจะมีความไพเราะขนาดไหนนะโอ้โหอันนี้เซียริเดอร์นะ เป็นกามาเยอร์นะทุกคนผมพูดผิดนะ อันนี้น่าจะเป็นกามาเยอร์นะ <laughs> นี่ เราจอมแสบ <laughs> ภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมไปเดิน ให้มันดูป้าย ให้มันดูป้ายข้างหน้านะให้มันเห็นได้ชัดดีกว่านะครับทุกคน
สวยไหมครับสวยไหม
อันนี้เป็นป้าย
เสื้อพี่ก็สวย
อันนี้เป็นป้ายข้างหน้านะครับทุกคน จะเป็นโชว์นะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าคือโชว์อะไรนะทุกคน แต่เขาเขียนบอกนะเนี่ย โรงเรียนอะไร นาน้อยหรืออะไรเนี่ยทุกคน ตำบลนาคอะไรเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนอ่านได้ ดูแล้ว แก๊งนั้นนี่นั่งรออะไรครับผมดูบรรยากาศ ดูนะครับ ฮ่า นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ จะเริ่มแล้วนะ
อ๋อเขาจะเล่นตรงนี้ต่อเนื่อง
ผมจะดูนะเสียงแตรของเขาเนี่ย
แต่เขาจะเล่นแบบ
จะมีความ
ทึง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 
สนุกขนาดไหนนะทุกคน
อะไรนะ
ภาพบรรยากาศ
เอาตีท้องตีท้องสิ ดูคุณสนใจมากเลยเล่นเกมยับเลย สไลด์อย่างเดียวเลย
ดูนะครับตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาเริ่มแล้วนะทุกคน ใกล้แล้วนะ ก็รอนะครับทุกคนตอนนี้นะ
ไอ้บี ยืนบียืน
ผมก็อยู่ขบวนหน้าขบวนนะตอนนี้ อยู่ตรงหน้าขบวนนะครับ ก็ดูกันนะครับทุกคนว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นได้ก็คือ คนแบบเยอะมากๆเลยดูนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะตอนนี้นะ
อ๋อเราส่งแค่ประเภทเดียว
บอกว่าได้เลยว่าคนเยอะมากๆนะ ตอนแรกผมก็ยังบอกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคน
น้องฟังเสียง
ดูนะครับ
นี่
ดูนะครับตอนนี้งานก็
เนี่ยน้องเป็นดรัมเมเยอร์ไงเวลาน้องเป็นดรัมเมเยอร์หายไอ้
จะเริ่มแล้วนะทุกคน
แมวได้แมวได้
รอนะครับตอนนี้ก็ รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับภาพบรรยากาศ
อ้าว แล้วแม่อ้นอ่ะแม่อ้นอยู่ไหน
ตอนนี้ยังไม่เริ่มนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนเริ่มเลยดีกว่าทุกคนไป
น้องเดี๋ยวไปโยน โยนปึ๊บ โยนปึ๊บ
เราจะเดินไปดูสักหน่อยนะทุกคนเนาะ เดินไปดูเขาสักหน่อย เป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ รู้สึกว่าเขาจะเดินเร็วนิดนึงนะครับพี่เพื่อนนะ ดูนะครับคู่คนเยอะมากๆนะครับพี่เพื่อนนะผมบอกได้เลยว่าเยอะจริงๆนะ คนที่มาชมบรรยากาศดูนะครับดู เยอะไหมนะครับผมบอกได้เลยว่าเยอะนะ ประมาณนี้แหละทุกคน อากาศนะครับพี่ ดูนะครับ <laughs> ก็ เป็นภาพบรรยากาศที่เดือดเหมือนกันนะครับพี่วินกันนะ ก็ <laughs> จะตามมาทุกคนไปดูเรื่อยๆนะครับนะ จะพาทุกคนแบบเดินตามไปดูเรื่อยๆนะ มัน ดูนะครับภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่า คนเยอะจริงๆนะครับพี่ๆเพื่อนนะดูนะครับ ดูนะครับ FC นี่ตามไม่หยุดเลยนะครับ ตามแบบไม่หยุดเลยนะดูนะครับ ก็ตั้งแต่นู่นนะครับมานะ ดูนะครับผู้คนเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับวันนี้นะ ก็มาเรื่อยๆนะก็ใช้เวลาเดินทางก็ ไกลอยู่นะครับดูนะครับทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะจบสิ้นนะครับ น่าจะจบสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับพี่เพื่อนๆนะ มาถึงจังหวะมีโอกาสนะครับถือโอกาสพอดีนะครับพี่ๆเพื่อนนะ ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับสนุกสนานกันไปนะครับ สนุกสนานกันไปนะครับก็คงเสร็จสิ้นนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูนะครับ ครูคนก็กำลังคั่งนะครับครูคนกำลังแบบสนุกสนานนะครับก็เลยยืนนะครับ กำลังตกใจอยู่นะทุกคน หลายคนตกใจอยู่ก็เลยแบบ กำลังแบบยืนนะครับยืนแบบอึ้งอยู่ นะครับดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะดีมากๆนะครับอันนี้ผม เดินให้ทุกคนเห็น ชมบรรยากาศกับผมนะครับ อยู่ที่สยามสแควร์นะครับพี่เพื่อนๆนะ สุดจริงๆนะครับ บรรยากาศบอกเลยว่าสุดมากๆนะครับ ที่นี่นะ อยู่ที่สยามสแควร์นะครับ คนเยอะมากๆจริง ๆนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ถ้าพูดคำนี้ไปนะครับ ทุกคนต้องรู้กันนะครับนะตอนแรกผมก็งงว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่ไหนได้ครับมีการแสดงนะครับ ของโรงเรียนเนาะ ของโรงเรียนนะครับ สนุกสนานกันไปนะครับ ทุกคน บรรยากาศนะ หลายคนก็คงเห็นแล้วล่ะ ผมก็พา ทุกคนชมบรรยากาศนะครับ ดู นะครับ บรรยากาศบอกเลยว่าคน เยอะจริง ๆ นะครับ ภาพบรรยากาศนะครับดู ครับ อ่ะทุกคนคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับนะ ผมก็คง ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนนะเจอกัน EP ถัดไปนะทุกคนว่าผมจะพาทุกคนเนี่ย ไปดูสถานที่ไหนบ้างที่มีความสนุกสนานนะครับนะก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนผมขออนุญาต กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ ทุกคนไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย